TNN Earth วันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของมังกรน้ำแข็งแห่งปาตาโกเนีย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดเรื่องของสุขภาพธารน้ำแข็ง แต่ว่าตอนนี้ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วค่ะ มังกรน้ำแข็งแห่งปาตาโกเนียของชิลีเป็นแมลงตัวเล็กแต่ทรงพลังที่อาศัยอยู่ในธารน้ำแข็งที่เย็นจัด และกินสาหร่ายและแบคทีเรียเป็นอาหาร ซึ่งแมลงชนิดนี้มีสีดำ ตัวเล็กจิ๋วขนาดเพียง สิบห้า มิลลิเมตร ไม่มีปีกและมีหนวดยาว ถึงแม้ว่าจะมีขนาดเล็กแต่ว่าก็สามารถเอาตัวรอดจากสภาพอากาศที่รุนแรงได้ แต่ว่าเรื่องน่าเศร้าก็คือปัจจุบันมังกรน้ำแข็งแห่งปาตาโกเนียกำลังกลายเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ เนื่องจากภาวะโลกร้อนที่ทำให้ธารน้ำแข็งละลายเร็วกว่าที่คาดการณ์ค่ะ ซึ่งนักวิจัยจากมหาวิทยาลัย ยู ซี เอส ซี ของชิลี ได้กำลังศึกษาวิธีการอนุรักษ์แมลงชนิดนี้ และธารน้ำแข็งที่มันอาศัยอยู่ โดยมุ่งหวังที่จะเข้าใจวิธีการที่มังกรน้ำแข็งสามารถดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงนี้ได้ และศึกษายีนที่ช่วยให้มันปรับตัวกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นด้านนักวิทยาศาสตร์ยังได้เก็บตัวอย่างจากแมลงเพื่อศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับกระบวนการทางชีวภาพที่ช่วยให้มันอยู่รอด สำหรับมังกรน้ำแข็งแห่งปาตาโกเนียนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยพวกมันอาศัยอยู่ลึกถึง สี่สิบ เมตรใต้ธารน้ำแข็ง และถือเป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดของน้ำในธารน้ำแข็งที่สะอาด เพราะว่ามันทำหน้าที่เป็นตัวกรองธรรมชาติ กินสิ่งมีชีวิต ฝุ่นละอองและแบคทีเรียซึ่งด้านนักวิจัยมองว่าการศึกษามังกรน้ำแข็งนี้จะสามารถใช้เป็นตัวชี้วัดสุขภาพของธารน้ำแข็งบนโลก และเป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในภูมิภาคแถบนี้ได้ค่ะ
El cambio climático está afectando a los glaciares. Ya sabemos que las altas temperaturas